สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก pdamobiz.com นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ WIko Highway Pure 4G นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟน Android นะครับ ตัวล่าสุดจากทางค่าย วีโก เรื่องของจุดเด่นนะครับ แล้วก็ จุดขายของตัว WIko Highway Pure 4G นะครับ ก็ได้ทำการพูดคุยกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะ ก็จะเป็นคลิปที่ทำการ Unboxing นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดสอบในด้านของ Entertainment นะฮะ ก็เป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็นอกจากการเล่นเกมเนี่ย ก็คือจะเป็นการทดสอบในส่วนของ Display นะครับ ก็คือในเรื่องของมุมมองหน้าจอความสว่างนะครับ สีสันของตัวหน้าจอนะครับ รวมไปถึง Response นะครับ การตอบสนอง นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ Media ก็คือตัว Sound นะครับ ตัวลำโพงนะฮะ ลำโพงหลักนะครับของตัวเครื่องนะฮะ ว่าให้เสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ โอเคครับผมนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาทำการทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับระดับเสียงไว้ในระดับกลางๆนิดนึงนะฮะ ส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ย ความสว่างหน้าจอนี่คือผม ปรับไว้ที่ระดับสูงสุดนะฮะ ก็ไม่ได้เปิดโหมดออโต้นะครับ
On my mark, 3, 2, 1, go!
โอเคครับ คร่าวๆนะฮะ ในเรื่องของตัว specification นะครับ สำหรับ WIko Highway Pure 4G นะฮะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว CPU นะครับก็จะเป็น Snapdragon นะครับ 410 นะฮะตัว GPU จะเป็น Adreno 306 นะครับ ตัวนี้คือ ในเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยก็คือจะเป็น Panel AMOLED นะฮะขนาดหน้าจอ 4.8 นิ้วนะครับความละเอียด HD 720p นั่นเองนะฮะ ก็รองรับ Multi Touch 10 จุดนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับระดับเสียงนะฮะลองปรับระดับเสียงสุดนะฮะ ก็จะเห็นว่าดังนะครับตัวลำโพงนะฮะ ลำโพงหลังก็อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเรื่องของความดังนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวปรับลงมาอยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับ โอเคครับคร่าวๆนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นการทดสอบคร่าวๆนะฮะ ก็อย่างที่ ได้รับชมกันไปนะครับในการทดสอบนะฮะ ในคลิปนี้จะเห็นว่า จุดเด่นนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอนะฮะ ตัวนี้คือเป็น panel AMOLED นะฮะ เรื่องสีสันความสดใสความสว่างนะครับ มุมมองพวก การตอบสนองอะไรพวกนี้ก็คือทำได้ดีนะครับสำหรับตัว WIko Highway Pure 4G นะครับ เรื่องของ ตัวเสียงลำโพงนะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ คือให้เสียงที่ดังกระหึ่มนะฮะแต่ว่าถามว่ามันคุณภาพมันเต็มร้อยไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับคือที่ผมสังเกตดูคือถ้าเปิด ความดังสุดๆเนี่ยก็จะมีอาการแตกพร่าเล็กน้อยนะฮะ สำหรับการตอบโจทย์นะครับในการเล่นเกมนะครับ ถ้าดูตามคลิปนี้แล้วนะฮะก็จะเห็นว่ามันอาจจะยังไม่สุดๆเท่าไหร่นะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ยมันเหมือนว่ามันมีอาการหน่วงๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมเดาว่านะครับน่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ คือตอนที่ทำบทความรีวิวนะฮะในส่วนของตอนที่ test performance นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ ตัว GPU นะครับ การตอบสนองในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าได้คะแนนค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีผลถามว่ามันมีผลเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะเล่นเกมนะครับได้ลื่นไหลประมาณหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ลื่นแบบสุดๆเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ ครับก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการทดสอบการเล่นเกมบน WIko Highway Pure 4G นะฮะแล้วก็คงจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้คงจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ